มาแล้วครับทุกคน ELAC เขากลับมาแล้วครับ วันนี้เขากลับมาทวงบัลลังก์ลำโพง Two Channel สุดคุ้มแห่งปีนะครับผมกับนี่เลย ELAC Debut ConneX DCB หกสิบเอ็ด นะฮะเป็นลำโพง Two Channel น้องใหม่นะครับผมที่ต่อยอดมาจากตัว ดี ซี บี สี่สิบเอ็ด ไซส์เล็กที่ออกมาเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อน แล้วก็ได้รางวัล What Hi-Fi กันไปอย่างต่อเนื่องนะครับ สองถึงสาม ปีนะครับผมก็ มีรุ่นใหม่ออกมาแล้วตัวนี้เป็นรุ่นที่อัปเกรดขนาดขึ้นมา แต่ว่านอกจากอัปเกรดขนาดแล้วก็ยังมีฟีเจอร์ข้างในที่เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับผมจะมีอะไรเด็ดๆบ้างนั้นเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันเลยครับ ถ้าพูดถึงแบรนด์ ELAC กันแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆที่เล่นเครื่องเสียงอยู่ก็อาจจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ กับแบรนด์สัญชาติเยอรมันที่มีตำนานมากว่าเรียกว่าเกือบจะร้อยปีกันแล้วนะครับสำหรับแบรนด์นี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะทำลำโพงไฮไฟลำโพงบ้านนะครับผมที่เป็นลำโพง passive ซะส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็เพิ่งจะได้ทำ ลำโพงที่เป็น Active ขึ้นมาแล้วผมก็ในช่วงไม่กี่ปีมานี้เองก็จะมีรุ่น ยอดฮิตเลยก็คือรุ่น ดี ซี บี สี่สิบเอ็ด ที่เป็นรุ่นน้องของเจ้าคู่นี้นะครับแต่อันนี้ก็เป็นลำโพงที่เพิ่งออกมาใหม่นะฮะในชื่อรุ่น ดี ซี บี หกสิบเอ็ด นะครับผมเป็นรุ่นพี่ที่ up size ขึ้นมาอย่างที่ได้กล่าวไปในต้นคลิปนะครับผมด้วยขนาดไซส์ที่เพิ่มขึ้นนะฮะก็ตัวเล็กของเขานะครับผม ดี ซี บี สี่สิบเอ็ด ก็จะให้ Woofer มาขนาดอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้ว ส่วนตัวนี้จะ up size ขึ้นมาเป็น หกจุดห้า นิ้วนะครับผมอ่าตัวลำโพงนี้สังเกตได้เลยว่าขนาดก็ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะครับผมน้ำหนักโดยรวมนะครับผมสองตัวนี้หนักรวมอยู่ที่ สิบจุดเก้า กิโลกรัมนะครับผมก็ข้างละประมาณ ห้า กิโลนิดๆนะครับผมก็จริงๆก็สามารถยกย้ายไปมาได้อยู่นะครับผมไม่ไม่ได้ถือว่าหนักจนเกินไปสำหรับลำโพงไซส์นี้นะฮะก็เดี๋ยวผมเปิดแผงหน้าให้ดูดีกว่านะผมว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะนี่สังเกตดู เขาจะมีตะแกรงแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็ถอดออกอย่างง่ายดายนะฮะตอนนี้ก็จะมีหมุดยึดจำนวนหกจุดนะครับผมอ่าถอดให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนี่ติดหลวมๆไว้อ่า ครับและนี่ก็คือโฉมหน้าที่แท้จริงของลำโพง ELAC Debut ดี ซี บี หกสิบเอ็ด นั่นเองครับสังเกตแล้วนะครับว่าลำโพงตัวนี้นะครับก็จะมาในรูปแบบของอ่า two way นั่นเองนะฮะมี woofer กับมี tweeter นะครับตัว woofer ของเขาก็จะมีขนาดไซส์อยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วอย่างที่กล่าวไป แล้วก็ tweeter ของเขาขนาดไซส์อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับผมเป็นไซส์เดิมกับตัวเล็กเลยนะครับผมตัว Woofer ของเขานะครับก็จะมีความพิเศษที่เรียกว่า long excursion นะครับตัวนี้จะมีการขยับตัวของ Woofer ที่เรียกว่าเข้าออกได้อย่างค่อนข้างจะลึกเลยทีเดียวนะครับให้ Dynamic Range ที่กว้างนะฮะแล้วก็ขยายเสียงเบสออกมาได้ชัดลึกนะครับผมนอกจากนี้นะครับก็ยังจะมีตัว tweeter แบบ Soft Dome นะฮะตัวนี้ก็จะให้ รายละเอียดเสียงที่ค่อนข้างจะมีความ smooth ในในย่านแหลมนะครับผมมีทั้งความ smooth และก็ความสดใสที่ balance กันลงตัวค่อนข้างจะพอดีนะครับผมนอกจากด้านหน้าของเขาแล้วนะครับที่มีการขับเสียงออกมาแล้วด้านหลังก็มีเหมือนกันนะฮะด้านหลังก็จะเป็นช่อง port ระบายเสียงเบสนะครับผม Reflect Port อันนี้จะมาในรูปแบบพิเศษหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นรูปแบบตัว S นะครับผมถ้าเรามองจากข้างหลังลำโพงเราก็อาจจะไม่เห็นว่ามันเป็นตัว S ยังไงนะเดี๋ยวเราขึ้น insert รูปให้ดูนะครับเป็นลำโพงผ่าครึ่งนะครับผมอ่าเราจะสังเกตว่าในภาพนี้นะครับตัว port นะครับผมก็จะมีการคดเคี้ยวสลับกันไปกันมาเป็นรูปแบบคล้ายๆเขาวงกตนะครับผมแล้วก็จะเรียกว่ารับพลังงานเสียงจาก Woofer ด้านในนะครับผมแล้วก็ส่งผ่านออกมาที่ช่อง port ระบายเสียงเบสออกมาเป็นรูปตัว S นะครับผมแล้วก็มาออกมาโผล่ข้างหลังลำโพงตรงนี้เลยนะครับผมเป็นบริเวณด้านบนนะครับผมทั้งสองฝั่งทำออกมาในตำแหน่งเดียวกันนะแล้วก็ที่เขาออกแบบ port ให้เป็นรูปตัว S นี่นะครับก็มีเหตุผลอยู่นะครับเพราะว่าเขาต้องการจะใช้สอยพื้นที่ให้คุ้มค่าที่สุดในตัวลำโพงนี้นะครับเพื่อที่จะขับเสียงเบสออกมาให้ใหญ่เกินตัวลำโพงนะครับผมอ่าเรียกว่าตัวลำโพงตัวนี้นะข้างในก็จะมีวงจรอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็จะเหลือพื้นที่ port ประมาณหนึ่งนะฮะก็เรียกว่าเป็นการแบ่งจัดสรรใช้งานพื้นที่ในลำโพงได้อย่างคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมปกตินะครับถ้าเราสังเกตลำโพง Two Channel ทั่วไปนะผมเขาอาจจะทำ port แบบเป็นทรงกระบอกนะครับผมทรงกระบอกแล้วก็มีการคดเคี้ยวขึ้นมานะฮะแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีการขยายพื้นที่แนวนอนด้วยนะครับผมก็ให้เสียงเบสที่ค่อนข้างอิ่มลึกทีเดียวนะครับสำหรับแบรนด์ ELAC นี่ผมประทับใจเสียงเบสมากๆเลยนะฮะนอกจากสีขาวที่ผมเอามาโชว์นี้แล้วนะครับผมก็ยังจะมีอีกสามสีด้วยกันนะฮะมีสีเขียวสีดำแล้วก็ลายไม้วอลนัทนะครับผมอ่าสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวขึ้น insert รูปให้ดูอ่าแบบนี้เลยนะครับก็ใครชอบสีไหนก็จัดสีนั้นกันได้เลยมาต่อกันที่ภาคการเชื่อมต่อนะครับผมอ่าจะอยู่ที่ด้านหลังลำโพงซึ่งลำโพง ELAC สองตัวนี้นะครับก็จะเป็นอ่าแบ่งภาคการเชื่อมต่อกันอย่างชัดเจนนะฮะตัวหลัก อยู่ฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็ตัวรองอยู่ฝั่งนี้อ่าซึ่งจริงๆเราก็สามารถใช้งานสลับฝั่งกันได้นะครับแต่ว่าวันนี้อ่าตัวหลักผมตั้งไว้ฝั่งนี้ก่อนนะครับผมตัวหลักเอาไว้ฝั่งซ้ายแล้วก็ดูข้างหลังกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะก็เริ่มจากด้านบนของเขานะครับตรงกลางก็จะมีปุ่มหมุน volume นะเป็น free knob นะครับผมสามารถหมุนไปหมุนมาได้อย่างไม่สิ้นสุดนะครับผมเป็นแบบ knob แบบดิจิตอลนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับข้างๆก็จะเป็น port สำหรับเสียบสาย HDMI นะครับผมรองรับทั้งแบบ ARC แล้วก็ eARC กันเลยนะครับผมก็สามารถใช้งานได้เหมือน soundbar เลยนะครับก็คือเราสามารถควบคุมเสียงลำโพงควบคุมการเล่นเพลงต่างๆได้ผ่าน รีโมทของทีวีกันได้เลยนะฮะก็สะดวกสบายกันไปอีกขั้นนะฮะแล้วก็ข้างนี้ครับข้างขวาอีกฝั่งนึงก็จะเป็นช่องสลับเสียบ USB Flash Drive นะฮะสำหรับเอาไว้อัปเดตลำโพงนะครับตัวนี้เราสามารถดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ของลำโพงนะครับผมจากเว็บไซต์ของ ELAC อ่าแล้วก็เอามาใส่ใน Flash Drive เราแล้วก็เอามาเสียบที่ข้างหลังลำโพงเพื่อทำการอัปเดตได้เลยนะครับผมอันนี้ทำได้ไม่ยากนะครับถัดลงมานะครับผมก็จะมีช่องเชื่อมต่อมากมายหลายแบบนะผมเราไล่จากทางซ้ายไปเลยนะฮะก็จะมีช่อง USB Type B นะฮะอันนี้เอาไว้สำหรับเสียบเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์โดยตรงนะครับโดยสาย USB สายแบบเดียวกับปรินเตอร์นะฮะถ้าเรามีสายแบบนี้ก็เชื่อมต่อจากคอมพิวเตอร์เข้าสู่ลำโพงได้เลยทันทีนะฮะแล้วมันก็จะโชว์ driver ให้ดูในคอมของเรานะครับแล้วถัดไปนะฮะจะเป็นช่องสำหรับเสียบสาย Optical Toslink นะฮะอันนี้เอาไว้ลิงก์กับโทรทัศน์ได้โดยตรงนะครับผมก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้มีทีวีที่ใช้ช่อง HDMI นะครับผมก็บางรุ่นก็จะมีช่องนี้แทนนะฮะเราสามารถเสียบ Optical จากหลังทีวีเข้าไปที่หลังลำโพงได้นะครับถัดไปนะฮะจะเป็นช่องสำหรับเสียบ Subwoofer เป็น Sub Out นะฮะอันนี้ก็จะมาในรูปแบบของหัว RCA นะครับผมเป็นพอร์ต RCA ถ้าใครมี sub ที่รองรับกับการเชื่อมต่อด้วยหัวแจ็ค RCA นะครับผมก็เสียบเข้าไปที่หลังลำโพงตัวนี้ได้นะครับเอาไว้เสริมเสียงเบสแล้วก็เราเข้าไปปรับ crossover ที่ตัว sub อีกทีหนึ่งให้ให้มัน smooth ขึ้นนะครับผมในเรื่องการแบบตัดย่านความถี่เสียงนะครับผมและส่วนในเรื่องของความถี่ที่ลำโพงตัวนี้ทำได้นะครับก็จะไล่ตั้งแต่ สี่สิบแปด เฮิรตซ์ไปจนถึง ยี่สิบสอง กิโลเฮิรตซ์กันเลยทีเดียวนะครับเป็นช่วงความถี่ที่ค่อนข้างจะครอบคลุมในการฟังเพลงทั่วไปกันแล้วนะฮะแต่ว่าใครอยากเสริม sub นะครับผมก็สามารถลิงก์สายข้างหลังกันได้เลยนะครับผมก็ตั้ง crossover ไว้สักประมาณเริ่มจากตัวจุดตัดของความถี่ของลำโพงตัวนี้เลยนะครับผมจาก สี่สิบแปด ถัดๆลงไปนะครับผมแล้วเราก็ค่อยปรับ fine tune กันทีหลังนะครับผมก็จะได้ sound ที่อิ่มแน่นขึ้นอีกระดับกันเลยทีเดียวครับและถัดไปนะครับอันนี้เขาก็จะเป็นภาคเชื่อมต่อค่อนข้างจะพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่ามันสามารถสลับโหมดได้นะฮะนั่นก็คือช่อง RCA Analog Input นั่นเองนะฮะมาเป็นแบบสเตอริโอเลยนะฮะซ้ายขวาที่ว่าสลับโหมดได้นะครับก็คือมันสามารถเลือกได้ทั้งเป็นแบบ Line แล้วก็แบบ Phono นะครับผมซึ่งแบบ Line นะครับก็คือระดับสัญญาณที่ส่งกันแบบทั่วไปนะผมสำหรับอุปกรณ์จากคอมพิวเตอร์หรือว่าจากเครื่องเสียงบ้านนะครับผมก็จะเป็นถ้าเป็นช่องอนาล็อกปกติก็จะเป็นระดับ Line Level นะฮะแล้วก็เราสามารถเสียบเข้าที่ช่องด้านหลังนี้ได้เลยแล้วก็ปรับสวิตช์เป็น off นะครับผมก็อันนี้ก็จะทำการเชื่อมต่อแบบ Line แล้วนะฮะและส่วนสำหรับ Phono นะครับอันนี้เป็นช่องพิเศษนะครับที่เรียกว่าผลิตมาเฉพาะสำหรับการเชื่อมต่อกับ Turntable นะครับผมเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะฮะเพราะว่าตัวเครื่องเล่นแผ่นเสียงนี้นะครับเขาจะมีเรียกว่า output ที่ค่อนข้างจะเบานะครับผมเราก็สามารถเสียบสาย RCA จากตัวเครื่องเล่นแผ่นเสียงมาเข้าที่หลังลำโพงตัวนี้แล้วก็เปิดโหมด Phono กันได้เลยนะครับผมก็จะช่วยเร่งระดับสัญญาณให้ในให้มาอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับผมแล้วก็สามารถฟังเพลงกันได้อย่างเพลิดเพลินครับ และถัดลงมานะผมทางขวาของเรานะฮะก็จะเห็นหมุดตรงนี้ครับผมเป็นหมุดเอาไว้สำหรับเสียบสาย ground นะครับผมสำหรับใครที่ใช้งานเครื่องเล่น Turntable นะครับผมก็จะเขาก็จะมีสายแบบสัญญาณซ้ายสัญญาณขวาแล้วก็มี ground มาด้วยนะครับผมเราก็เอา ขั้ว ground ตรงนั้นนะฮะมาเสียบกับหมุดตรงนี้นะครับแล้วก็ ถอดออกมาแล้วก็หมุนเข้าไปแน่นๆนะครับผมก็จะช่วยให้ระบบของเรานะฮะมีว่ามีการกำจัด noise ที่ดียิ่งขึ้นนะครับผมก็จะได้ sound ที่สะอาดขึ้นนั่นเองครับและสองช่องสุดท้ายของลำโพงตัวหลักนะครับก็จะมีนี่เลยมีช่องเสียบปลั๊กไฟ เอ ซี Power นะครับเสียบตรงกับไฟบ้านได้เลยและช่องสุดท้ายนะครับก็คือช่อง Speaker Out นะครับช่องนี้เอาไว้สำหรับลิงก์ลำโพงตัวหลักเข้ากับลำโพงตัวรองนะครับโดยใช้สายประเภทนี้นะฮะนี่จะเป็นสายที่แถมมาในกล่องนะฮะก็จะเป็นขั้วแบบสี่ pin นะครับผมแล้วก็มี เขี้ยวล็อกแบบนี้มาให้นะฮะเอาไว้สำหรับกำหนดทิศทางให้เราเสียบได้อย่าง ไม่ผิดร่องนะครับผมก็เราสามารถหมุนเสียบได้ง่ายๆเลยนะฮะขั้นตอนแรกเราต้องจึ๊กเข้าไปก่อนนะฮะแล้วก็หมุนหมุนเกลียวตามนะครับผมเพื่อล็อกให้สายลำโพงมันแน่นนะฮะอีกฝั่งหนึ่งก็เสียบเข้าไปที่ลำโพงตัวรองครับและความยาวสายของเขานะฮะที่ให้มาก็จะอยู่ที่สามเมตรนะครับผมสำหรับใครที่เอาไปใช้งานกับทีวีจอใหญ่ๆนะครับผมเราก็สามารถขยับลำโพงออกไปห่างได้ค่อนข้างจะเต็มที่เลยนะครับผมสามเมตรนี่ก็ค่อนข้างจะกว้างเลยทีเดียวนะฮะต่อไปนะครับผมนอกจาก ตัวด้านหลังของลำโพงตัวแรกแล้วนะครับก็จะมีลำโพงตัวที่สองนะฮะอันนี้ก็จะมีเรียกว่า <laughs> มีแค่ช่องเดียวนะครับผมก็คือช่องสำหรับรับ Input จากลำโพงตัวหลักนะครับผมตัวนี้เป็น passive อย่างเดียวนะฮะและนอกจากนี้นะครับผมลำโพงก็ยังจะแถม accessory มาให้อีกเพียบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่านี่เลยครับ รีโมทคอนโทรลนะครับผมก็เอาไว้สำหรับควบคุมระยะไกลนะฮะซึ่งรีโมทอันนี้นะครับผมก็จะมีฟีเจอร์การใช้งานที่เรียกว่าเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับผมเริ่มจากอ่าเปิดปิดเครื่องนะครับผมนี่เราเอามาจ่อตรงนี้ได้นะฮะจากระยะไกลได้นะฮะก็กดปุ่มนี้อ่าหนึ่งครั้งนะครับผมก็เปิดปิดเครื่องได้แล้วก็ปุ่ม Bluetooth นะฮะถ้าเราจะสลับโหมดมาเป็น Bluetooth ก็กดปุ่มนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ถ้าจะทำการเชื่อมต่อใหม่เรากดปุ่มนี้ค้างนะฮะมันก็จะขึ้นโหมด pairing อัตโนมัติเลยอ่ะถัดไปนะผมอันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะฮะก็คือ XBass นะฮะอันนี้เป็นฟีเจอร์ ดี เอส พี นะครับผมสำหรับลำโพงรุ่นนี้เป็นอ่าเป็นการ boost เบสในระดับที่เรียกว่าอ่าค่อนข้างจะ punch แน่นทีเดียวนะครับผมแล้วก็เป็นการยกระดับเสียงเบสขึ้นมาพร้อมกับทำการ boost harmonic เสียงต่ำขึ้นมาให้ฟังดูแล้วเหมือนอความถี่ของลำโพงมันลงได้ลึกขึ้นแต่จริงๆแล้วเป็นการเติม harmonic ในย่านที่สูงขึ้นแทนนะครับผมก็จะเป็นการใช้หลักการ psychoacoustic นะครับผมทำให้เราได้ยินเพลงโดยรวมมีความแน่นลึกยิ่งขึ้นนะครับผมโดยที่ตัวลำโพงเขาไม่ได้ทำการเพิ่มปริมาณเสียงเบสในย่านความถี่ต่ำลงไปนะครับผมอ่ะแล้วก็มีการ control แบบปกตินะครับผม Play pause ย้อนเพลงข้ามเพลงนะครับผมแล้วก็อันนี้ แอล อี ดี ไม่อยากจะเห็นไฟตรงนี้นะครับเราก็สามารถกดปุ่ม แอล อี ดี เพื่อปิดไฟได้จึ๊บ จึ๊บเปิดใหม่ ก็เป็นฟีเจอร์ที่เอาไว้สำหรับกันแสงรบกวนนะผมถ้าใครฟังเพลงเวลากลางคืนแล้วจะเห็นแสงแบบนี้ก็เรากดปุ่ม แอล อี ดี ไฟก็จะหายวับไปเลยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ น่าใช้งานนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการสลับโหมดนะครับผม Optical USB Phono นะฮะแล้วก็มีเพิ่มลด volume นะครับผมปิดเสียง mute เสียงได้ด้วยนะฮะแล้วก็นี่ก็จะเป็นการสลับโหมด HDMI นั่นเองครับหมดแล้วฟีเจอร์สลับรีโมทนะฮะนอกจากนี้ก็ยังมีแถมสาย HDMI มาให้อีกด้วยนะครับผมในกล่อง แล้วก็มีตัวฐานรองลำโพงที่เอาไว้สำหรับกันสั่นกันลื่นได้นะครับผมอันก็จะเป็นแผ่นแปะเล็กๆนะครับผมก็เอาไว้สำหรับใช้งานรองลำโพงเบื้องต้นได้นะครับผมอ่ะแล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานที่มีมาให้ในกล่องก็หมดแล้วประมาณนี้ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาเจาะสเปคของลำโพงกันต่อดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างในส่วนของภาค Bluetooth Input นะฮะอันนี้ก็สามารถเล่นไฟล์ด้วย Codec แอล ซี สาม Plus ด้วยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการยกระดับความละเอียดขึ้นอีกขั้นนะฮะจากรุ่นก่อนที่รองรับเฉพาะ เอ พี ซี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของกำลังขับลำโพงตัวนี้นะฮะให้มาทั้งหมดนะครับผมอันนี้โดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะฮะก็ค่อนข้างจะดังใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมอ่ะเสียงของลำโพงคู่นี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟัง sound test กันครับ
どこにどこにどこに Take it anywhere, I'm ready. Give you anything, I'm carefree. Seems like I'm the only thing that you need. It's easy, not so hard to make you happy. Yeah. But everybody's screaming, shouting, we're so chill out here, just vibing, trying to spread this peacefulness with you. Mm, all the day just getting started, just be kind and open-hearted. Feel the breeze and like up this a soul. Hey. You've been patiently waiting for me. You've been patiently waiting for me.
Let you go どこに行こう I go This time I never let you go. You've been patiently waiting for me.
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเสียงที่ได้ฟังไปของ ELAC Debut ConneX DCB หกสิบเอ็ด นะคู่นี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะถูกใจนะครับผมมาเริ่มกันที่ในส่วนของเสียงแหลมกันก่อนนะฮะลำโพงตัวนี้บอกเลยว่าเสียงแหลมเขามีความสดใสนะฮะแต่ว่ามีความ smooth ในตัวนะครับผมเป็นการเก็บขอบปัดคมที่ทำออกมาได้ดีเยี่ยมทีเดียวนะฮะด้วย character ของ Soft Dome นะฮะก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะครับผมโดยลำโพงนี้ถ่ายทอดออกมาได้ดีเยี่ยมทีเดียวนะฮะบวกกับตัว waveguide ของเขานะฮะที่ทำการ กระจายเสียงออกมานะผมไม่ว่าเราจะฟังแบบตรงๆหรือว่า toe in เข้ามานิดหน่อยนะผมก็ให้รายละเอียดที่ดีเลยทีเดียวนะครับผมและต่อไปนะครับจะเป็นเสียงกลางนะฮะอันนี้ก็จะให้ความเนียนชัดเป็นพิเศษนะครับผมเป็น อีก character หนึ่งของลำโพง ELAC เลยทีเดียวนะที่ผมประทับใจนะฮะก็ด้วยความไม่พุ่งเสียดหูไม่กระแทกกระทันจนเกินไปนะฮะเป็นเสียงกลางที่ชัดหนักแน่นแล้วก็อิ่มนะฮะผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของลำโพง ELAC นะครับผมผมชอบตรงนี้มากเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนเสียงเบสนะฮะลำโพงตัวนี้ก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมทีเดียวนะครับผมถือว่าอัปเกรดจากรุ่นน้องขึ้นมาได้สมศักดิ์ศรีทีเดียวนะฮะทั้งความลึกของเสียงเบสที่ทำได้เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ XBass นะฮะที่จะเติมย่าน sub นะครับผมก็อันนี้ก็ทำออกมาได้ดีเยี่ยมทีเดียวและในส่วนของเสียงต่ำนะครับตัวนี้ทำออกมาได้สมศักดิ์ศรีมากๆเลยนะครับผม up size จากรุ่นเล็กเป็นรุ่นใหญ่นี่คือแบบเบสมาเบิ่มๆเลยนะครับผมต้องบอกว่าที่มาเบิ่มแบบนี้นะครับผมไม่ได้มาแบบนัวๆนะครับแต่เขามาแบบเคลียร์ๆมีความ เด้งนะครับผมมีความกระชับชัดเจนแล้วก็เสียงเบสที่ค่อนข้างจะสะอาดเคลียร์มากๆเลยนะครับผมผมชอบส่วนนี้เหมือนกันนะฮะสำหรับ ELAC ตัวนี้นะฮะแล้วก็ยิ่งเรากดปุ่ม XBass นะครับผมเราก็จะได้ย่าน low ที่ลึกขึ้นแล้วก็หนักแน่นขึ้นอีกระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะฮะก็ซุ้มเสียงโดยรวมของ ดี ซี บี หกสิบเอ็ด ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะฮะก็ฟังได้กว้างมากๆนะผมไม่ว่าจะเป็นเพลงป๊อปเพลงร็อกเพลงเมทัลเพลงแจ๊ส เพลง อี ดี เอ็ม นะครับผมจัดเต็มได้ทุกแนวนะครับผมมีการออกแบบลำโพงมารองรับสำหรับเพลงทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะหนักจะเบาก็ฟังได้ลงตัวนั่นเองฮะสำหรับลำโพงคู่นี้นะครับไม่ได้มาแค่การควบคุมผ่านรีโมทนะครับผมจริงๆมีแอปพลิเคชันกันอีกด้วยนะครับผมก็คือ แอปที่มีชื่อว่า Debut Connect นะผมเข้าไปโหลดกันได้ใน App Store แล้วก็ Play Store นะครับผมหน้าตาจะประมาณนี้นะครับผม อ่าถ้าเราเปิดลำโพงขึ้นมานะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อ Bluetooth ไว้ มันก็จะโชว์ในแอปอัตโนมัติครับผมเราสามารถทำการปรับ อี คิว ได้นะครับผมอันนี้ก็จะมี ห้า band มาให้นะครับผมเป็น อี คิว ห้า band แล้วก็มี preset มาให้เลือกนะครับผมอ่าโดยส่วนตัวผมชอบแบบ flat นะครับผมแล้วก็แบบป๊อปกับอะคูสติกน่าจะคล้ายๆกัน โดยเขาจะลดเสียงกลางลงมานิดหน่อยนะครับผมก็จะเป็นอีกสไตล์นึงที่ผมชอบแต่ผมก็ชอบแบบแฟลตเหมือนกันนะฮะแบบแฟลตแล้วก็เติม XBass เข้าไปนะครับผมสำหรับบางเพลงที่ฟังแล้วเบสเยอะไปหน่อยนะครับผมเราก็เอา XBass ออกก็จะได้เบสที่พอดีพอดีนะครับผมสำหรับเพลงที่ขาดเบสเราเติม XBass เข้าไปคือแจ่มเลยนะครับผมอ่ะถือว่าเป็นฟีเจอร์การใช้งานเสียงเบสที่แบบมีการสามารถชดเชยได้นะครับผมอ่ะแล้วก็ฟีเจอร์ Night Mode นะครับผมอันนี้เอาไว้สำหรับเรียกว่า drop เสียงลงนิดหน่อยนะครับสำหรับเวลาฟังกลางคืนไม่ให้รบกวนข้างบ้านนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีให้ปรับอะไรอีกมากมายเยอะแยะนะครับผมมีการเลือก placement ได้ด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะ วางชิดผนังนะฮะหรือว่าวางบน shelf หนังสือหรือว่าบนชั้นวางต่างๆนะฮะแล้วก็วางบนโต๊ะอันนี้ผมจะเลือกเป็น on desk นะฮะแล้วก็ใช้งานทีวีแล้วก็นี่ก็คือ setting ที่เหมาะสมสำหรับในแต่ละสถานการณ์นะครับผมโดยส่วนตัวนะผมชอบ on desk ที่สุดนะครับให้เสียงเคลียร์ชัดสำหรับการฟังบนโต๊ะแบบนี้เลยนะฮะเราสามารถไปปรับเล่นเพิ่มเติมได้ในแอปพลิเคชันนะครับผมมีให้ลองอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมสำหรับใครที่ชอบลำโพง ELAC Debut ConneX DCB หกสิบเอ็ด นะครับก็เข้ามาจัดกันได้ที่ร้านมั่นคงนะครับผมอันนี้ก็ราคาค่าตัวอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดนะฮะสำหรับเสียงที่ได้แล้วก็ฟีเจอร์ที่ให้มานะฮะต้องขอบอกว่าไอ้เรื่องแอปพลิเคชันเมื่อกี้นะครับรุ่นเล็กทำไม่ได้นะครับแต่ว่ารุ่นใหญ่นี่เพิ่มเข้ามาให้โดยเฉพาะนะฮะแล้วก็เราสามารถกดปรับในแอปได้แทนรีโมทเลยทีเดียวนะครับหรือว่าใครอยากจะสลับไปใช้รีโมทก็ได้เช่นกันนะฮะใครที่สนใจลำโพงคู่นี้ก็เข้ามาจัดกันได้ที่ร้านมั่นคงทุกช่องทางนะครับสำหรับวันนี้ผมหนึ่งมั่นคงขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ